โรงเรียนวัดหนองใหญ่ สำนักงานเขตสายไหม กรุงเทพมหานคร ขอนำเสนอบทเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้เรื่องการวัดความยาว การชั่ง และการตวง ตอนที่ 1 เรื่องการวัดความยาว โดยคุณครูเฉลิมศรีเจริญศิรินะคะ การวัดความยาววัดอย่างไรมีหน่วยการวัดเป็นอะไร ใช้อะไรในการวัดไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
วัดความยาว วัดความยาว
1
1 2 3
2 อ้าว
อ้าว
ทำไมไม่เท่ากันล่ะ
เราบอกให้เอาไม้ยาว5 คืบมานี่นะ ผมก็เอามาตามที่บอกนะ ดูสิ1 2 3 4 5นี่ไงเป๊ะเลย5 คืบของผมครับ
1 2 3 4 5นี่ไง ไม้เราก็ยาว5 คืบ ไม้ของมาลีก็ยาว5 คืบนะ แต่คุณพ่อวัดให้ก็เลยเป็น5 คืบของคุณพ่อ
5 คืบของแต่ละคนเนี่ยยาวไม่เท่ากันหรอกเหรอ
น้องๆครับ เครื่องมือวัดความยาวอย่าง นิ้วมือ ศอก ดินสอ หรือคลิปหนีบกระดาษ เป็นเครื่องมือวัดความยาวที่มีหน่วยวัดความยาวไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาได้ อย่างในกรณีที่เกิดขึ้นกับอารี มีนา และมาลี อย่างที่เราได้ชมกันไปเมื่อสักครู่
แล้วจะใช้อะไรวัดดีล่ะ
แล้วจะใช้อะไรวัดดีล่ะ
ไม้บรรทัด สายวัด ไม้เมตร และตลับเมตร มีหน่วยวัดที่เป็นมาตรฐานคือ เซนติเมตรครับ เขียนด้วยตัวย่อ ซม. จุด และหากต้องวัดสิ่งของที่มีความยาวมากๆ น้องๆต้องใช้ไม้เมตรวัด ซึ่งมีหน่วยมาตรฐานเป็นเมตร หรือใช้อักษรย่อม.จุด ตรงปลายไม้เมตร น้องๆจะเห็นว่ามีตัวเลขอยู่2จำนวน นั่นคือ100เซนติเมตรและ1เมตร เป็นการแสดงให้เห็นว่า100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตรครับ
ไม้ของผมยาว50 เซนติเมตรครับ
ไม้ของเรายาว40 เซนติเมตร ไม้บรรทัดของมาลีสั้นกว่าไม้ที่มาลีมี มาลีเลยใช้ไม้เมตร ไม้ของมาลียาว 75 เซนติเมตร
เอ ถ้าผมใช้ไม้บรรทัดของมาลีวัดไม้ของผม มันจะยาวเท่าเดิมไหมครับ
แล้วถ้าใช้สายวัดวัดจะได้ความยาวเท่าเดิมไหม
มาลองกันเถอะ ได้50 เซนติเมตรเท่าเดิมครับ
เราใช้สายวัดไม้ของเราก็ยาว 75 เซนติเมตรเท่าเดิม
ไม้ของเราก็ยาวเท่าเดิม
40 เซนติเมตร งั้นเซนติเมตรก็เป็นหน่วยวัดที่ได้มาตรฐานจริงๆด้วย
น้องๆครับ บนไม้บรรทัดจะมีตัวเลขอยู่ จะสังเกตได้ว่าแต่ละช่วงของตัวเลขมีระยะห่างเท่าๆกัน ช่วงละ1เซนติเมตร ในการวัดความยาวนั้น เราจะต้องวางไม้บรรทัดทาบไปตามขอบหรือแนวของสิ่งที่จะวัด โดยให้จุดเริ่มต้นของเครื่องวัดอยู่ที่ปลายสุดด้านหนึ่งของสิ่งที่จะวัด แล้วอ่านความยาวโดยดูจากตัวเลขบนไม้บรรทัดที่อยู่ตรงกับปลายสุดของอีก
แบบฝึกหัดเรื่องการวัดความยาว คำชี้แจงให้นักเรียนดูภาพการวัดดินสอนะคะ แล้วตอบคำถามให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 รูปภาพดินสอไปความยาวไปกี่เซนติเมตรของไม้บรรทัด เขียนคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 2 ดินสอยาวกี่เซนติเมตร นับดีๆ ดูดีๆนะคะ ตรงกับเลขอะไร ข้อที่ 3 ดินสอยาวกี่เซนติเมตร ดูให้ดีแล้วตอบคำถามนะคะ ข้อที่ 4 ดินสอยาวกี่เซนติเมตร ดูให้ดีและก็ตอบคำถามค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ดินสอยาวกี่เซนติเมตร ดูให้ดีและก็ตอบคำถามค่ะทำแบบฝึกหัดเรื่องการวัดความยาวเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งคุณครูที่ไลน์ส่วนตัวนะคะ หน่วยของการวัดความยาว การชั่งและการตวง ยังมีเรื่องให้นักเรียนได้ศึกษาต่อไปในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ